สวัสดีครับ เราจะมาทดลองการปรับเปลี่ยนรูปแบบสถาปัตยกรรมนะครับ โดยอุปกรณ์ที่เรามีเนี่ยก็จะเป็นแมสจำลอง แล้วก็เป็นเข็มฉีดยาสองอันนะครับ โดยที่มีสายน้ำเกลือเนี่ยเชื่อมต่อเข้ากับเข็มฉีดยาทั้งสองอัน โดยที่ว่าเจ้าเข็มฉีดยาเนี้ย จะเป็นตัวเครื่องมือที่ทำเออเครื่องมือที่จะกำหนดให้เจ้าตัว Mass Model เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตามรูปแบบที่เรากำหนดไว้ได้ แล้วก็เลยอยากจะรู้ว่าสถาปัตยกรรมที่เราออกแบบเนี้ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้จริงหรือเปล่า โดยการจำลอง Mass Model ตัวนี้ขึ้นมาครับ การปรับเปลี่ยนรูปแบบก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ จากรูปแบบปกติ อันนี้คือรูปแบบปกตินะครับ รูปแบบ A จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวหกเหลี่ยมน่ะจะเป็นฐานนะครับ แล้วเจ้าตัวเครื่องมือเนี่ยก็จะเป็นตัวปั๊มที่จะดึง ให้มันเปลี่ยนแปลงไป